สวัสดีครับผมเป้มอเตอร์ครับวันนี้ผมมารีวิวรถ Luxury Car ในยุค ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับรถยนต์คันนี้เป็นรถ Toyota Crown นะครับเรามาดูสีสันรอบคันกันนะครับสีสันรอบคันยังเอี่ยมยังสวยใสอยู่นะครับเจ้าของเพิ่งทำสีมาได้ไม่นานนะฮะอันนี้จะมีรอยถลอกหน่อยนะครับตัวนี้ขัดได้นะครับ รอยพวกนี้ขัดได้นะครับ นี่นะครับสีสันรอบคันยังสวยงามตัวนี้เครื่อง สอง JGE นะครับไม่มีโบนะฮะแล้วก็ไม่มี วี วี ที ไอ เป็นเครื่องเดิมนะครับ รหัสบอดี้รหัสตัวถังคือ เจ แซด อ่า JSZ หนึ่งสามสาม นะครับ เอ่อ JZS นะครับ JZS หนึ่งสามสาม รหัสบอดี้นะครับ JZS หนึ่งสามสาม นะฮะรหัสบอดี้มี nameplate ครบนะครับเครื่องยนต์ใสๆกริบๆนะฮะ ไม่สกปรกไม่รกรุงรังนะครับผม รถคันนี้เจ้าของเก่าเป็นช่างนะครับ มีติดแก๊สหัวฉีดนะครับแก๊สหัวฉีดหกสูบ เครื่อง J นะฮะโอ้แค่พวกนี้เนี่ยก็แยกขายได้หลายตังค์นะครับ ถ้าพูดถึงในกรณีแยกขายนะฮะคันนี้ผมได้มาเดิมทีจะเอาให้คุณพ่อใช้แต่ พอดีว่าคุณพ่อเห็นว่ารถมันทรงโบราณไปนิดนึงนะฮะก็เลยอยากได้ที่ทรงใหม่กว่านี้นะฮะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวมาฟังราคากัน ฟังราคาแล้วก็ อึ้งเลยนะครับ นี่ครับเบาะภายในยังสวยงามอยู่นะครับ แผงประตงประตูเรียบร้อยนะครับเบาะ โอเคอยู่นะฮะ นี่คือรถใช้งานจริงๆนะครับตรงนี้มีแตกไปหน่อยนะครับ นี่เราให้ดูนะครับตำหนินะครับ เบาะปรับไฟฟ้านะครับ เบาะปรับและพับได้นะครับ นี่ครับผม อันนี้พวงมาลัยของลูกนะครับรถคันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะฮะ คอนโซลมีปุ่มหายนะครับปุ่มตัวนี้หาย นี่ครับ เครื่องเป็นเครื่องเครื่อง J นะฮะ เครื่อง สอง J สามพัน ซีซี นะครับภาษีไม่ขาด นะครับ ภายในนะครับด้านหลัง ติดแก๊สเรียบร้อยนะครับถังแก๊สเป็นโดนัทนะฮะ ถังแก๊สโดนัท นี่ครับ สังเกตได้ว่ารถพวกนี้เวลาเปิดปิดประตูเนี่ยเสียงมันจะไม่ก้องแก๊งก้องแก๊งนะครับมันจะปิดแบบ เสียงมันแบบเรียบร้อยมากครับ เสียงแบบเรียบร้อยมากเลย นะครับมันจะนิ่มกึบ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  รถคันนี้ไม่มีชนไม่มีคว่ำนะครับไม่มีจมน้ำ ไม่มีอุบัติเหตุนะครับภาษีพฤศจิกาสองห้าหกหกนะครับผม นี่ ล้อยาง ช่วงล่างดีนะครับยางปีสิบเก้ามิชลิน นะครับยางปีสิบเก้ามิชลิน Privacy นะฮะดอกแน่นๆนะครับ เครื่อง สอง เจ นะครับผม ราคาอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นสำหรับ JZS หนึ่งสามสาม คันนี้นะครับผม แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม นี่สีสันสวยๆเลยนะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหานะครับ อยู่ต่างจังหวัดไม่ใช่ปัญหา ผมถ่ายคลิปอัดคลิปให้แล้ว ถ้าไม่มั่นใจในตัวรถกลัวว่ารถขับไม่ถึงบอกเรานะครับ ขับไปส่งให้ได้นะครับ ขับไปส่งให้ได้ เพราะผมบอกแล้ว รถคันนี้ผมใช้อยู่ ผมรู้มือนะฮะ ต่างจังหวัดส่งให้ได้นะครับ แปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เพราะว่าเดิมแรกเริ่มเดิมทีจะให้คุณพ่อใช้นะครับ แต่ว่าคุณพ่อเห็นว่าทรงมันโบราณไปนิดนึง อยากให้ทรงใหม่กว่านี้นะฮะ เราก็ซื้อมาแล้วเราก็เพิ่งซื้อมานะครับ แล้วก็ซ่อมนู่นซ่อมนี่กระจุกกระจิกไปก็ค่อนข้างสมบูรณ์แล้วครับคันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทครับผม